วันนี้หนูสอบทุกอย่างในชีวิตที่หนูค้างคาหนูก็ทำทุกงานในชีวิตที่หนูค้างคาที่โรงเรียน หนูสอบมาสองอย่างวันนี้หนูแบบ แล้วแบบว่าตอนหนูสอบก็คือให้เพื่อนติวให้แบบก่อนสอบประมาณ5 นาที แล้วหนูก็งงมากว่าหนูผ่านได้ไง แม่รู้ป่ะหนูผ่านแบบ ไม่ใช่5 เต็ม 10อะหนูผ่านแบบ7 เต็ม 10อะ
อืม
เก่งไหม
พอได้
เอ้า เรากดคะแนนกดเกรดอะไรขนาดนั้นนะ7 เต็ม 10นี่คือพอได้เหรอ
เอ้าคนเรามันผ่านด้วยฟุกกับมันไม่ได้ผ่านด้วยความสามารถ
โอ้ ยไม่ฟู มาพูดแบบนี้
เอ้า ก็เห็นอยู่
มาพูดจาไม่ดีกับ member หนูระวัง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 
ตลกตลกนะ
ระวังรถจอดระวังรถมาจอดพูดเลยระวังระวังรถ
โอ้ยบ้านฉันกว้างมาจอดเลย
เฮ้ยพูดจาลงจากรถไปเลยมา ไลฟ์หนู เดี๋ยวหนูโดน มามา
เธอพูดก่อน
ไม่มามาเป็นคนพูดค่ะ เธอเริ่มเนาะ มามาไม่พูดจาอย่างนี้ หนูซีเรียสนะ
เอ้าฉันก็ไม่ชอบเหมือนกัน
ว้ายอย่าพูดแบบนี้นะ